แม่จุ๋มได้กินของดีนะ เป็นแต่ในเด็กเลยโตมาก็เดินไม่ได้แล้วลูก
อ
ไปนั่งมืองเขาดูบางคนเขาก็ไล่ไปไปกลับไปรังเกียจขอทานเขาก็เรียกป้าอย่างเงี้ยป้าไม่อยากทำหรอกแต่ไม่ทำก็ไม่มีกิน
ม ครับ ครับ ป้าสวัสดีครับ
ครับลูก
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากหนองมนลูก
ตรงโน้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะที่ป้า
กินข้าวยังเนี่ย
ไม่กินกินเดียว
ยังไม่ได้กินเลยเหรอปูตัวใหญ่ๆนี่เคยกินไหม
อะไรยังไม่รู้ ไม่เคยค่ะก็เห็นเขากินก็นั่งมองเขากิน
เดี๋ยวผมทำให้กินนะ ก็วันนี้ก็คือผมได้ไปเจอกับคุณป้าท่านหนึ่งไปถามแกแกก็ยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างมื้อแห่งความประทับใจอีกหนึ่งมื้อครับอาหารบางอย่างมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องธรรมดาแต่สำหรับบางคนครับมันคือรสชาติในความฝันมันคืออาหารที่ไม่คิดว่าตัวเองได้กินในชาตินี้แล้วก็เลยรู้สึกว่ารสชาติมันจะต้องเป็นรสชาติที่ดีแต่วันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับแต่ที่แน่มันสร้างความประทับใจอย่างแน่นอนครับ
อยากกินเหมือนคนอื่นเขาไปนั่งมองเขาดูบางคนเขาก็ไล่ไปไปไปกลับไปพิการเขารังเกียจอย่างป้าขอตังค์เขาก็บอกขอทานขอทานเขาก็เรียกป้าอย่างเงี้ยป้าไม่อยากทำหรอกแต่ไม่ทำก็ไม่มีกิน
อืม อืมครับ ครับ ป้าบอกว่าป้าไม่เคยได้กินอะไรนะ
ไม่เคยได้กินอะไรเลย
ปูก็ไม่เคยได้กิน
ไม่เคยได้กิน
คิดว่ารสชาติของปูที่เราเหมือนดูในทีวีจะเป็นรสชาติแบบไหน
ก็คิดว่าคงอร่อยไม่เคยกินค่ะ
<laughs> เดี๋ยวยังไงวันนี้ทำกับข้าวให้กิน
ค่ะครั้งแรกในชีวิตนี่เนี่ยป้าไม่เคยเห็นไม่เคยเจอแบบนี้
อันนี้วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ครับอันนี้คือปูฮานาบะครับหรือจะมีเรียกชื่อหนึ่งว่าปูอลาสก้าครับ
ยายจาม
นี่คือปู คิดว่าจะอร่อยไหม
อร่อยแน่นอนค่ะถ้าเป็นเอกบางแสนจัดให้อร่อยแน่นอน
ได้เลยครับผม
ครั้งแรกในชีวิตที่ป้าหัวเราะได้สองสามวันป้าไม่หัวเราะเลยมีแต่ทุกข์อย่างเดียว
อืม ไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้ก็
ดีใจมากที่ที่ไม่รังเกียจป้ากันบางคนเขาว่าป้าตัวเหม็นเยี่ยวเหม็นอะไร
ไม่รังเกียจอยู่แล้ว อืม
เราจะว่าป้าแบบเนี้ยแต่พวกหนูไม่รังเกียจป้าเลย
พวกผมไม่รังเกียจใครทั้งนั้นแหละพวกผมก็เคยจนมาก่อนตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ
อุ้ยปูอะไรไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ปูธรรมดา
นี่น่าจะหิวข้าวมากๆก็ตอนแรกว่าจะถามตอนกินข้าวแต่ก็ไม่ถามแล้วเพราะว่าแกหิวให้แกกินไปก่อนอาหารมื้อนึงไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้หรอกครับแต่มันสามารถสร้างความประทับใจให้กับบางคนที่เขาไม่เคยได้มีโอกาสได้รับวันนี้ก็ดีใจมากครับเรามีโอกาสได้กินของดีๆแบบนี้เราคิดถึงใคร
แม่
คิดถึงแม่จะบอกแม่ว่าไง
แม่จุ๋มได้กินของดีนะจุ๋มไม่ลำบากแล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกบางแสนไว้ครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับมันคือกำลังใจของเราครับเราไม่ได้เปิดรับรายได้จากการที่ทำคลิปครับแต่เรามีความสุขจากการได้ทำแล้วทุกคนเห็นว่าเราทำครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ